ในช่อง krunan Channel นะครับ ซึ่งคุณครูได้สอนนักเรียนไว้หลายวิชาหลายระดับชั้นนะลุงนะของชั้นม.1 ก็มีนะครับ New World 1 นะครับ
สอนหนังสือนะครับ Upbeat 4 ม.4 นะครับ วันนี้เข้าที่หน้า 38 กันเลยครับผม หน้า 38 นี้นะครับ vocabulary practice นะครับ ฝึกหัดคำศัพท์ shops and products ก็คือร้านค้าต่างๆ และก็ผลิตภัณฑ์ Reading นะครับ หัวข้อการอ่านข้อ A match the notice ให้จับคู่บันทึกหรือว่ารายละเอียดข้อ A ถึงข้อ G นะครับนะ คือโปสเตอร์เหล่านี้ to the appropriate shops กับร้านค้าที่เหมาะสม 1 ถึง 12 นะครับ ก็คือร้านอะไรที่จะซื้อสินค้าเหล่านี้ได้นั่นเอง Which word help you decide คำศัพท์ไหนนะครับที่จะช่วยให้คุณตัดสินใจว่าไปซื้อได้ที่ร้านไหน What else can you buy in each shop แล้วอะไรอีกบ้างล่ะ ที่คุณสามารถซื้อได้ในแต่ละร้านจากข้อ 1 ถึงข้อ 12 จากนั้นไปดูแบบคำถามกันเลยนะครับ ก่อนที่จะมาแปลในข้อ A ข้อ B ข้อ C ว่าเขาขายอะไรอย่างไรนะครับ นั่นก็คือร้านค้าที่ 1 นะครับผม Fishmonger Fishmonger นะครับผมก็แปลว่า ร้านขายปลานะครับ ร้านขายปลานะครับ ก็ขายปลาต่างๆ นั่นเองนะครับนะ ในที่นี่ในโปสเตอร์ไม่มีนะครับนะที่ประกาศขายปลา ดังนั้นก็ขีดไม่ต้องใส่นะครับนะว่า A B C D นะครับ เพราะว่าไม่มีร้านขายปลานะครับ ส่วนที่หนังสือก็เฉลยให้แล้วนะครับ ก็คือข้อที่ 7 นะครับ ข้อที่ 7 stationery นะครับ ก็คือร้านเครื่องเขียน ร้านเครื่องเขียนก็จะตรงกับภาพ A นะครับ ภาพ A ก็คือโปสเตอร์เขียนว่า great saving great saving แปลว่าอะไรครับนักเรียน แปลว่าเป็นการประหยัดครั้งใหญ่เลยนะครับนะ great saving ประหยัดครั้งใหญ่ก็คือลดราคานั่นเองนะครับ on office supply ก็คืออุปกรณ์ที่ใช้ในสำนักงานนะครับนะ everything's under นะครับทุกสิ่งทุกอย่างนั้นนะครับ ราคาต่ำกว่า 3 ปอนด์นี่คือหลักการโฆษณาการขาย โอเคไหมครับ ก็เลยมาเขียนในข้อที่ 7 นี้ว่าข้อ A stationery นะครับ คือแผนกเครื่องเขียน ต่อไปมาข้อที่ 2 กันครับผม Electrical store Electrical store ก็คือร้านขายอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าก็จะตรงกับภาพ C นะครับ ให้นักเรียนเอาตัวอักษร C นะครับ มาใส่หลังเลข 2 เราไปดูอักษร C กันนะครับ ว่าเขาโฆษณาว่าอย่างไร อักษร C เขาโฆษณาว่า don't miss it don't miss it แปลว่าอย่าพลาดมัน อย่าพลาดมันพลาดอะไรครับ TV sales นะครับ ทีวีขายลดราคา ลดเท่าไหร่ครับ 20% off นะครับนะ ลด 20% นะครับ ก็เอาโปสเตอร์ C อักษร C มาใส่หลัง electrical store ต่อไปหลังเลข 3 นะครับ เป็น confectioners confectioners นะครับ ก็คือร้านขายลูกกวาด หรือขายของหวานนะครับนะ ของขบเคี้ยวลูกอมต่างๆ ข้อนี้นะครับผมก็จะตรงกับโปสเตอร์ B ครับ เอาโปสเตอร์ B มาใส่หลังเลข 3 นะครับ นั่นก็คือ half price half price ก็แปลว่าลดครึ่งราคานะครับ แล้วเขียนอะไรบ้างครับ Deluxe ไหนคุณครูอ่านไม่ก็เห็นนะครับ Sweet chocolate ช็อกโกแลตนะครับ sweet ที่มีค่านะครับนะที่ดูสวยงามที่เท่นะครับนะ มูลค่า 2.99 ปอนด์ประมาณนี้เป็นต้นนะครับ ต่อไปไปร้านที่ 4 ครับ ร้านที่ 4 คือร้าน Butcher ร้าน Butcher คือร้านขายเนื้อครับ ในโปสเตอร์ไม่มีนะครับนะ ตรงนี้ก็นักเรียนขีดอย่างนี้เลยนะครับ ไม่มี ไปร้านที่ 5 ครับ ร้าน Green Grocer นะครับ ก็คือร้านขายผักสดนะครับนะ ผักผลไม้สด ก็จะตรงกับข้อ F นะครับนักเรียนเอาพยัญชนะ F มาใส่หลังเลข 5 เราไปดูโปสเตอร์ F กันครับผม นี่นะครับ ร้านขายผักผลไม้สด เขาโฆษณาว่าอย่างไรเขาก็บอกว่า look เชิญแวะมาชมแวะมาดูนะครับ 5 kilograms potatoes 2 pounds 5 กิโลนะครับ potato มันฝรั่งนะครับมะเขือเทศนะครับนะ potato tomato มะเขือเทศ potato มันฝรั่ง potato มันฝรั่งนะครับ <laughs> คุณครูพี่นันก็นะครับแปลผิดแปลถูก 5 กิโลกรัมนะครับ 2 ปอนด์ 1 กิโลกรัม tomatoes นี่นะครับนะแหมอยู่ติดกันเลย 60 พาวนะครับ60 เพนนี่โทษทีครับ 60 เพนนี่นี่ก็คือ 100 เพนนี่นะครับ ถึงจะเท่ากับ 1 ปอนด์นะครับนะ โอเคนะครับ นี่ ร้านขายผักผลไม้นะครับ ต่อไปข้อที่ 6 ครับผม ร้าน Dry Cleaners นะครับ Dry Cleaners นะครับ ก็คือร้านที่ อุปกรณ์ทำความสะอาดต่างๆนะครับนะไม่ต้องไปแปลว่าแห้งก็ได้นะครับนะ dry แปลว่าแห้ง ในที่นี้ไม่มีโปสเตอร์โฆษณานะครับ ก็ให้ใส่ขีดเช่นเคย ร้านที่ 7 นะครับเขาเขียนไม่แล้วก็คือ stationery นะครับ เครื่องเขียน ร้านที่ 8 นะครับ chemist chemist นี่ไม่ได้แปลว่าร้านขายสารเคมีนะครับ แต่แปลว่า pharmacy นะครับ คือร้านขายยานะครับนะ ร้านขายยาก็ ไม่มีเหมือนกันนะครับในโปสเตอร์ ไปร้านที่ 9 ครับผม jewelry นะครับ jewelry ก็คือร้านขายเครื่องเพชรนิลจินดา และก็เครื่องประดับต่างๆ ดังนั้นก็จะตรงกับโปสเตอร์ G ครับ เอา G มาใส่หลังเลข 9 นะครับ นั่นก็คือนาฬิกานะครับ ถือว่าเครื่องประดับแล้วก็อาจจะมีเพชรพลอยประดับด้วยนะครับก็บอกว่า major reduction major reduction แปลว่า ลดราคานะครับนะ เป็น สินค้าหลักที่ลดราคานะครับ major reduction on a selection of elegant designer watch ก็คือนาฬิกาข้อมือที่ออกแบบนะครับมาอย่าง elegant designer ก็คือออกแบบมาอย่างสวยงามอย่างสุดเท่เลยนะครับนะ นาฬิกาเขาบอกว่า original price นะครับ ราคาเดิมนั้น 325 ปอนด์ now ตอนนี้นะครับ reduce นะครับ ลดลงมาเหลือ 199 ปอนด์เท่านั้นนะครับ ก็มาใส่เอาตัว G มาใส่หลังเลข 9 ต่อไปหลังเลข 10 นะครับ ร้านเบเกอรี่นะครับ ก็คือเอาข้อ D นะครับนะ เอาพยัญชนะ D โปสเตอร์ D มาใส่ ร้านเบเกอรี่ก็คือร้านขายเค้กแล้วก็ขนมต่างๆนะครับ Special Offer แปลว่านำเสนอนะครับ สุดสิทธิพิเศษ ประมาณนั้นนะครับ แปลเป็นไทย Fresh cream cakes only 55 pence each, offer ends soon. แปลว่านะครับผมเค้กครีมสดๆนะครับผมราคาเพียงแค่ 65 เพนนี่ ต่อชิ้นนะครับนะ Offer end soon ก็คือข้อเสนอนี้นะครับ จะหมดในเร็วๆนี้ เป็นการโฆษณาให้รีบซื้อนั่นเองนะครับนะ ประมาณนั้นก็เอาอักษร D มาใส่หลังเลข 10 ต่อไปหลังเลข 11 คือร้าน News Agent นะครับ ร้านขายสิ่งพิมพ์นะครับ หนังสือพิมพ์วารสารเอกสารต่างๆ ไม่มีครับ ร้านที่ 12 นะครับ Furniture shop ร้านขายเฟอร์นิเจอร์นะครับ โต๊ะตู้เตียงต่างๆ ก็จะตรงกับข้อ E ครับ นั่นก็คือ 40% up ก็คือลด 40% นะครับนะ Quality two seater sofas โซฟาที่มีคุณภาพโซฟานะครับที่มีคุณภาพนั่งได้2คนนะครับนะลดตอนนี้เหลือ 299 now only ตอนนี้ลดเพียงเหลือเพียง 299 Order soon order now while stock last แปลว่าให้สั่งซื้อเดี๋ยวนี้ด่วนเลยนะครับผมเดี๋ยวสต็อกก็จะหมดแล้ว ประมาณนั้นนะครับผมเดี๋ยวก็จะหมดสต็อกแล้วนะครับ รีบสั่งซื้อด่วนเลย แปลว่าประมาณนั้น ก็เอาพยัญชนะ e มาเติมหลังเลข2เลข12 จบเลยนะครับ ตรงนี้ไปต่อนะครับนะ ต่อไปมา asking about price นะครับ การถามราคา การถามราคา look at the price on the not on notice A ถึง G นะครับให้ดูราคาในโปสเตอร์ A ถึง G ให้จับคู่กันนะครับ ask and answer แล้วก็ให้ถามและตอบ 1 ปอนด์นะครับ เท่ากับ เขาเรียกว่า 1 ปอนด์นะครับ 1 pound 50 เพนนี่นะครับ ก็คือ 50 pence แล้วก็ 1 ปอนด์50 เพนนี่นะครับ ก็ 1 pound 50 นะครับ บทสนทนาหนังสือเขาแต่งมาให้อย่างนี้นะครับผมนั่นก็คือ A บอกว่า look there they have there นะครับ got tomatoes on special offer at the greengrocers แปลว่ามาดูนี่สิเพื่อนพวกเขานั้นกำลังซื้อ มะเขือเทศนะครับนะ ในราคาข้อเสนอที่พิเศษมากๆ ในร้านขายผักและผลไม้สด B ก็เลยบอกว่า really จริงหรือ how much are they แล้วมันราคาเท่าไหร่ล่ะ A ก็เลยว่า they're only 50 pence หรือ 50 pennies a kilo กิโลกรัมละ 60 เพนนี่เท่านั้นเอง B ก็ that's a bargain โอ้นั่นมันเป็นสินค้าลดราคาด้วยประมาณนี้ แล้วก็คุณครูเขียนเพิ่มเติมให้อีกนิดหนึ่งนะครับผม A บอกว่า that's really cheap great a bargain นั่นเป็นการลดราคาที่ดีมากๆเลยนะเพื่อนนะ B ก็เลยพูดต่อว่า We what better we had better hurry the offer end soon ดังนั้นเรารีบไปกันเถอะ เดี๋ยว เงื่อนไขพิเศษนี้จะหมดไปแล้ว จะหมดในเร็วๆนี้ end soon A ก็เลยพูดต่อว่า wow really you're joking are you serious ว้าว จริงเหรอเพื่อน อย่าพูดเล่นนะ เธอจริงจังเหลือเกิน ประมาณนั้นนะครับ B ก็เลยบอกว่า I think we should pick one up.
ฉันคิดว่านะครับเราควรที่จะไปซื้อสักชิ้นหนึ่งนะ B ว่าอย่างนี้ A ก็เลยว่า it's still too expensive for me แต่สำหรับฉันแล้วคิดว่ามันยังราคาสูงอยู่นะ ประมาณนั้นนะครับ นี่คือสำนวนการแปลของครูอภินันท์นะครับผม ไปต่อเรื่อง preposition phrase นะครับ คือวลีที่ใช้คำบุพบทนะครับนะ ให้เติมคำว่า 1คำว่า by 2คำว่า for 3คำว่า on และ 4คำว่า in นะครับ เติม 4 อย่างนี้ 4คำนี้ลงไปในประโยคดังต่อไปนี้นะครับผม then และแล้วให้ use the complete phrases วลีที่สมบูรณ์แบบนั้นนะครับ to make sentence เพื่อแต่งประโยค about เกี่ยวกับ your shopping habit พฤติกรรมการช้อปปิ้งของคุณ ข้อที่หนึ่งนะครับ Could I pay นะครับ ให้ใส่คำว่า by เข้าไปนะครับ by buy by card as I have no cash with me นะครับ แปลว่านะครับ ฉันสามารถจ่ายด้วยบัตรเครดิตได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าฉันไม่มีเงินสดอยู่กับตัวเลย ตรงนี้ใช้ pay นะครับจะใช้คำว่า by นะครับตัวทีครับ by buy ข้อที่สองครับ that's new stock but there are some items ให้ต่อคำว่า on นะครับ on sale แปลว่านั่นคือสต็อกที่มาใหม่นะครับนะ แต่นะครับแต่ก็ยังมีอยู่บ้างนะครับนะที่กำลังลดราคานะครับนั่นคือสต็อกที่มาใหม่ แต่ก็ยังมีสินค้าอยู่บ้างนะครับที่ลดราคาตรงนี้ตอบ on sale นะครับข้อที่3ครับผม I wonder if this house is for sale นะครับ ใส่คำว่า for นะครับ for for แปลว่าอะไรครับ แปลว่าฉันยังสงสัยอยู่นะครับ ว่าบ้านหลังนั้นกำลังติดป้ายขายราคาติดป้ายขายอยู่หรือเปล่านะครับนะฉันยังสงสัยอยู่ว่าบ้านหลังนั้นกำลังประกาศขายอยู่หรือไม่นะครับ if ในที่นี้แปลว่าหรือไม่นะครับนะข้อที่4ครับผม we bought our fridge on credit card นะครับ on credit นะครับ on นะครับ credit ถ้าไม่ใส่คำว่า card ก็คือให้สินเชื่อนะครับนะคำว่า credit แต่ถ้า credit card แปลว่าบัตรเครดิต เราซื้อตู้เย็นของพวกเรานะครับ ด้วยสินเชื่อนะครับ ด้วยราคาสินเชื่อนะครับนะไม่ได้ซื้อเงินสด ข้อที่ 5 ครับ you won't believe it Tim paid for his car in cash นะครับ ตรงนี้ให้ตอบว่า in cash นะครับ แปลว่าคุณไม่เชื่อใช่ไหมว่าทิมนั้นได้ซื้อรถยนต์นะครับ ด้วยราคาเงินสดนะครับนะ ถูกเองไม่เท่าไหร่ 30 ล้านเท่านั้นเอง จ่ายเงินสด <laughs> อันนี้คุณครูใส่มุกเข้าไปนะครับ ไม่มีในหนังสือนะครับนะ ตอบ in นะครับ ไปต่อครับผมนั่นก็คือเรื่องเสื้อผ้า เรื่องเสื้อผ้านะครับก็บอกให้นักเรียนจับคู่กันนะครับ Think of as many clothes and accessories as possible ก็คือให้นึกถึงนะครับเสื้อผ้าศัพท์ภาษาอังกฤษแล้วก็เครื่องประดับนะครับ ให้มากเท่าที่จะมากได้ Study skill นะครับก็ให้ทักษะในการเรียนรู้ก็คือ remembering new words ในการที่จะเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆนั้น try to learn vocabulary in group of words ให้ดูนะครับนะคำศัพท์ที่อยู่ในกลุ่มเช่นกลุ่มเสื้อผ้าก็อาจจะมีกางเกงยีนเสื้อยืดเสื้อกันหนาวกางเกงขาสั้นเสื้อเชิ้ตอะไรก็ว่าไปให้หาคำศัพท์ที่อยู่ในหมวดหมู่เดียวกัน Making connection between words help you ก็ให้ทำนะครับแต่ละคำศัพท์นั้นให้มันเชื่อมต่อกันนะครับ เพื่อที่จะได้ช่วยให้คุณ learn new words easier เรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆ ได้อย่างง่ายขึ้นนะครับนะ มาดูกันเลยครับ ตัวอย่างคำศัพท์เกี่ยวกับเสื้อผ้าเมื่อกี้ที่คุณครูพูดไป clothes นะครับเสื้อผ้าก็มีคำว่า coat ก็คือเสื้อโค้ทคือเสื้อกันหนาวนั่นเองนะครับแจ็คเก็ตก็เสื้อแจ็คเก็ตก็เป็นเสื้อกันหนาวชนิดหนึ่งสูทนะครับ เป็นเสื้อสูทเหมือนที่คุณครูใส่อยู่นี่นะครับ Waistcoat นะครับ เป็นเสื้อกั๊กนะครับนะ trousers นะครับกางเกงขายาว shirt เสื้อเชิ้ตนะครับ blouse นะครับเสื้อสำหรับผู้หญิงนะครับ skirt นะครับกระโปรงผู้หญิง dress ก็ชุดผู้หญิงนะครับ ชุด dress ส่วนอันนี้ legging นะครับ legging นี่คือเป็นกางเกงรัดรูปกางเกงออกกำลังกายนะครับหนาของทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับนะเช่น ปั่นจักรยานอย่างนี้เป็นต้นนะครับกางเกงแบบนั้นนะครับก็เรียกกางเกง legging socks นะครับถุงเท้า cardigan นะครับ cardigan นี่เป็นเสื้อกันหนาวชนิดหนึ่งนะครับนะเสื้อกันหนาวที่มีรอยมีที่ทำด้วยการถักนะครับนะเรียกคาร์ดิแกนเสื้อกันหนาวที่ถักนะครับนะ jumper ก็เป็นเสื้อกันหนาวชนิดหนึ่งอีกเหมือนกันนะครับ swimsuit เป็นชุดว่ายน้ำ raincoat เป็นเสื้อกันฝนนะครับ แล้วก็ shoe รองเท้า ส่วน accessory นะครับ เครื่องประดับตกแต่งร่างกายของมนุษย์นะครับ ก็มีหมวก มีผ้าพันคอนะครับ มีถุงมือ มีเนคไท มีเข็มขัดเป็นต้น ไปเร็วเลยครับ ไปข้อที่ 5เขาบอกว่า read the clothes catalog on page 39 ให้เราดูเสื้อผ้านะครับในแคตตาล็อกในหน้าที่ 39 and list words under the heading below และก็ให้นำมาจับหมวดหมู่ในกลุ่มของหัวเรื่องดังต่อไปนี้นะครับ ก็คล้ายๆกับหัวเรื่องเมื่อกี้นะครับ แต่เพิ่ม material เข้ามาด้วย clothes นะครับหมวดหมู่ category clothes หมวดหมู่ material นะครับ ก็คือวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ หมวดหมู่ accessory นะครับ เครื่องประดับ วัสดุอุปกรณ์ในที่นี้หมายถึงวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ทำเสื้อผ้านะครับนะเพราะกำลังพูดกำลังเรียนเรื่องเสื้อผ้ากัน หัวข้อสีแดงนะครับ หัวข้อเสื้อผ้าก็คล้ายๆเมื่อกี้นะครับ เสื้อเชิ้ตนะครับ ส่วน anorak นะครับ เป็นเสื้อกันหนาวที่มีหมวกอยู่ด้วยนะครับนะติดกับเสื้อเลยนะครับหมวก สูทนะครับก็เสื้อสูทจีนก็กางเกงยีนเสื้อยีนนะครับนะแจ็คเก็ตก็เสื้อแจ็คเก็ต swimming นะครับชุดว่ายน้ำส่วน trunk นะครับ trunk ในนี่คือกางเกงในผู้ชาย หรือกางเกงว่ายน้ำนะครับนะ trunk short นะครับเกงขาสั้น T-shirt ก็เสื้อยืดนะครับ accessory นะครับเครื่องประดับนะครับ ก็มีแว่นกันแดดนะครับ sunglasses ring นะครับแหวน shoes รองเท้า baseball cap นะครับหมวกเบสบอล tie necktie นะครับ glove ถุงมือ sandals นะครับรองเท้าแตะรองเท้าหนีบนะครับ ต่อไปอุปกรณ์ที่มาทำชุดเสื้อผ้าเหล่านี้นะครับ ก็มีทำด้วย cotton นะครับฝ้ายนะครับไนลอนผ้าไนลอนวูนะครับขนสัตว์เดนิมนะครับก็เป็นผ้าชนิดหนึ่งคล้ายๆผ้ายีนนะครับนะโพลีเอสเตอร์นะครับ ก็โพลีเอสเตอร์นะครับก็เป็นวัตถุชนิดหนึ่งในการทำเสื้อผ้านะครับ leather นะครับเครื่องหนังอะคริลิกนะครับ ก็เป็นชนิดหนึ่ง silver เงินนะครับนะ ไปเร็วเลยนะครับผมข้อ B เขาบอกว่า Which of this item would you buy for a beauty party a beach party ตัวทีครับไม่ใช่ beauty เขาบอกว่ารายการดังต่อไปนี้นะครับ รายการไหนที่คุณซื้อไปใช้นะครับ ในงานเลี้ยงที่ชายหาด ในงานมงคลสมรสนะครับ ในงานสัมภาษณ์นะครับ ในการไปเที่ยววันหยุดแล้วก็เล่นสกีนะครับ คือต้องใส่ชุดแบบไหนนั่นเอง มาแปลตรงนี้กันเลยนะครับผมนั่นก็คือ for beach party ในการไปเที่ยวชายหาดนะครับงานกินเลี้ยงชายหาด I'd buy a pair of sandals นะครับ ต้องซื้อรองเท้าหนีบรองเท้าแตะนะครับนะ แต่ถ้ารองเท้าคัชชูใส่เข้าไปข้างในนะครับลำบาก The shorts ตัวนี้ครับกางเกงขาสั้นนะครับ a T-shirt นะครับเสื้อยืด and the sunglasses นะครับ แล้วก็แว่นกันแดด ต่อไป for wedding นะครับสำหรับใส่ไปงานมงคลสมรสนะครับ I like to buy I'd buy the women's หรือว่า the men's suit นะครับพูดถึงผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับ สมควรใส่สูท and the high heel ผู้หญิงก็ใส่รองเท้าส้นสูงนะครับ หรือ leg up shoes นะครับสำหรับผู้ชายหรือผู้หญิงก็แล้วแต่ใส่รองเท้าที่ผูกเชือกได้นะครับนะ leg up ต่อไป for a job interview นะครับ ในการใส่ไปสัมภาษณ์งานนะครับ I buy the shirt and tie สมควรที่จะใส่เสื้อเชิ้ตนะครับ แล้วก็ผูกเนคไท The men suit นะครับ หรือว่าสูทของผู้ชาย หรือสูทผู้หญิงก็แล้วแต่นะครับนะ and the lace up shoes หรือรองเท้าที่ผูกเชือก หรือรองเท้าคัทชู The women's suit นะครับสูทผู้หญิง and the high heel shoes นะครับ ใส่รองเท้าส้นสูงนะครับ อย่าใส่รองเท้า sandals หรือรองเท้าฟองน้ำหรือรองเท้าแตะเข้าไปนะครับ ต่อไป for skiing holiday นะครับ ในการวันหยุดไปเที่ยวเล่นสกีนะครับ I buy the waterproof nylon anorak and the sunglasses นั่นก็คือให้ซื้อนะครับเสื้อ ที่มีหมวกด้วยนะครับนะเสื้ออนุรักษ์นี่คือเสื้อกันหนาวที่มีหมวกด้วยในตัวนะครับ ติดอยู่กับเสื้อแล้วก็สามารถกันน้ำได้ด้วยนะครับ waterproof แล้วก็สวมแว่นกันแดดด้วยนะครับ ในการไปเล่นสกีเป็นต้นนะครับผม และแล้วก็จบหน้า 38 ครับ
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ